คู่เราเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อ่ะพูดถึงในภาคสามดีกว่าเนาะ
สามารถพูดได้เลย
พูดเลยพูดเลยลูก
ภาคสาม
โอเค
ให้หลงแนะนำด้วยอ่ะ
เอ่อในสำหรับในภาคสามนะครับคู่ของเราก็จะเป็น feel แบบว่า จากที่เดย์เคยตามใจอิดตอนนี้อิดต้องกลับมาตามใจเดย์เพื่อที่ว่าจะเอาความทรงจำของเดย์กลับคืนมาให้ได้ในช่วงระยะเวลาสามปีที่เคยคบกันมาครับ
ใช่ครับคือเมื่อก่อนนี้เดย์แบบดูแลอิดตลอดเลยต่อไปก็จะเป็นอิดที่ได้แบบดูแลเดย์บ้าง
ใช่
ครับ
อืมเห็นว่าเขาเอาใจเอาใจแบบสูงมากเอาใจเยอะมากเรื่องนี้
เอาแต่ใจเยอะมากคืออิดนี่เป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆเลยนะครับ
เออ
เป็นตัวละครที่น่ารำคาญ
คือ เออเวลาแบบอยากได้อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยสมมติอ่ะเรื่องเค้กอยากกินเค้กคือเฮ้ยมันต้องกินตอนนี้เวลานี้เลยใช่ครับคือเป็นคนที่เอาแต่ใจมาก
ใช่
ต้องใช้ความใจเย็นขนาดไหนครับแฟรงค์เราเรื่องนี้
ๆยังไง
<laughs>
ถามผมเหรอ
แฟรงค์ แฟรงค์แฟรงค์
เออใช่เราอ่ะ
เอ้า
เราใช้ความใจเย็นขนาดไหนเราต้องรองรับอารมณ์เขา
ใช่
โห เอาจริงๆอะมันมันคือ ถ้า อยู่ในความที่เป็นอิดแล้วอะเราก็คือ ก็เหมือน เหมือนเป็นคนรักกันแล้วคือ
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ยังยังยัง
ยังยัง อ่ะต่อต่อเลยลูก
เหมือนเราเป็นแบบคนรักกันแล้วไงคือมันก็ คบกันมาอยู่ด้วยกันมาสามปีแล้วมันก็เป็นระยะเวลาแบบนานพอสมควร มันก็เหมือนตอนแรกก็ยังปรับตัวไม่ได้แต่พอมาอยู่ภาคสามเนี่ยมันเริ่มปรับตัวได้แล้วมันก็ ดีครับ คือ มันก็ไม่ได้ยากนะครับว่าแบบเออเราอยู่ด้วยกันแล้วต้องปรับตัวยังไงคือ
จากเป็นคนที่เอาแต่ใจอยู่แล้วอะ
อ่า
กลายเป็นต้องไป take care คนอื่นมันเลยยากตรงนี้ครับ
ใช่
อืมหลงความต้องใช้ความรุนแรงขนาดไหนครับเรื่องนี้ดุเดือดมากเลยนะคะ
ก็ค่อนข้างโอ้รุนแรงทุกทุกซีนเลยครับทุกซีนเลยไม่ว่าจะเป็นการกระทำการเอ่อคำพูดหรือว่าอะไรก็ตาม
อืม
จะใช้แต่อารมณ์ซะส่วนใหญ่ครับเหตุผลไม่ค่อยมี
love scene เดือดมากเลยนะคะ
โอ้โห
เนาะ
เราต้องคุยกันยังไงบ้างคู่เรา
love scene เหรอครับเรื่อง
love scene
love scene
เอาตอนเวิร์กช็อปก่อนดีกว่าตอนเวิร์กช็อปเรารู้สึกว่าเราน่าจะทำได้แบบ น่าจะเกรงๆกันอยู่แต่พอไปถึงหน้าเซตผมรู้สึกว่ามัน
ใช่ มัน
เราทลายกันแพงไอ้กำแพงของกันและกันออกไป
ใช่ครับมันเหมือนไม่ต้องคิดอะไรแล้วคือ
ใช่ ใช่
พออยู่ในซีนปุ๊บเราก็ทำไปเลย
เพราะต่างคนรู้สึกว่าต่างไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเล่นด้วยกันง่าย
อ่ะฝากให้ให้แฟนๆติดตามคู่เราหน่อยค่ะเพราะว่า teaser ปล่อยออกมาคือแบบ ไม่ไหวแล้ว รวมถึงพี่ด้วย
ก็เอาเอางี้ดีกว่าเนาะ
เอาฝากก่อนฝากก่อน
ฮะ
เอาเอาเอางี้ดีกว่า เรื่องเรื่องละโคตรโคตรมีคนอ่านอ๋อหนึ่งร้อยล้านวิวเลยเนาะ
ใช่
ต่างคนก็ต่างความคิดแหละว่าตัวละครของเราจะเป็นยังไงกัน
เยอะมาก อืม
ในในฐานะที่ทุกคนเคยเห็นตัวละครในความคิดของทุกคนแล้วคราวนี้อยากให้ลองเปิดใจมาดูตัวละครที่อยู่บนจอทีวีบ้าง
ใช่ครับ
พวกเราก็สัญญานะครับว่าจะทำ ให้ออกมาดีที่สุดในในแบบของเรา
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่า อาจจะไม่ไม่ตรง character ตามที่ทุกคนคิดไว้
อืม
แต่ว่าลองมาดู Day It ในฉบับของเราดูนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะคู่ต่อไปค่ะ
คู่ต่อไป ใครเป็นคู่คู่สอง
ครับ
อ่าแนะนำตัวแล้วก็แนะนำว่าเรารับบทเป็นอะไร
ครับ สวัสดีครับผมไนท์นะครับผม เอ้ยผมรอสซี่ครับรับบทเป็นไนท์ครับ อินบทมากเลย
เออ
อินอินกบฏอินกบฏสวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตนะครับ ติณณ์วิพัฒน์ครับผม รับบทเป็นเกียร์ครับผม
บทบาทคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่านิสัยของเกียร์เนี่ยโดยปกติเอาเป็นคนกวนๆครับผม แล้วก็ ที่สำคัญคือ ตอนแรกก็ทำไม่ดีกับเขาไว้เยอะครับ แต่พอ โดนความรักเอาคืนก็เลยต้องยอมทุกอย่างครับผมซิโรล่าต่อคนนี้เลยครับผมใช่
จริงผมก็เคารพแต่ทุกคนนะครับผมยกเว้น
อะไรนะ
ยกเว้นเกียร์ ดื้ออยู่คนเดียวครับผม
ครับ
เขาเป็นลูกแมวของผมเอง
ใช่ครับ
ความ love scene ของคู่เรามันจะเยอะเหมือนเหมือนคู่แบบนี่ไหม
โอ้ยต้องต้องบอกว่ายอมคู่นี้นะ
คู่นี้เยอะกว่า
เออ
โอ้เขามีแบบพึบพับพึบพับพึบพับตบตึบตบตึบตบตึบแต่คู่เราก็จะเป็นแบบ
อืม
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรเงี้ย
น่ารักน่ารักครับผมเพราะว่าเราเป็นแฟนกันแล้ว
เป็นแนวใสเหรอ
เกาคงเกาคาง
ใช่ครับ
เออก็มีแบบตอน teaser หลุดออกมาก็มีคู่เราที่อยู่แบบน้ำตกแวบๆตอนอยู่ฉาก
แวบๆครับ
ใช่เดี๋ยวรอตัว
น้ำตก
teaser ตัวเต็ม
เป็นกองเชียร์เขาเหรอเขาเลยยังไง
ใช่ครับ
ตอนต้องบอกว่าตอนนั้นไปส่งครับ
ก็เป็น
อ่า
ตัวเดินเรื่อง
ไปส่ง
ได้
อืม
ใช่
<laughs> ไปส่งเขาเฉยๆเหรอ
ไปส่งเพื่อ เพื่อ เพื่อเฉลยอะไรบางอย่าง
อ่า
ใช่ต้องไปรอดู
อ่าฝากแฟนๆติดตามคู่เราหน่อยค่ะ
ครับผมฝากติดตามไนท์ด้วยนะครับใน Love Syndrome นะครับ
ครับผมก็ฝากเกียร์ด้วยนะครับยังไงคู่ของเราสองคนก็จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
อ่าคู่ต่อไปค่ะ
อ่าเอาสิครับรออะไรครับผม
อ่ะแนะนำชื่อตัวเองและรับบทเป็นใครครับ
โอเคครับ
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ตันนะครับ
ก๊กครับผม
รับบทเป็นนีนครับ
รับบทเป็นนิกครับ แฮ่
อืม
ถึงแล้ว
ถูกแล้ว
เราเราต้องเล่าอะไรบ้างนะครับ
ความสัมพันธ์ของคู่เราจะเป็นเป็นแนวไหน
ความสัมพันธ์ของคู่เราในนี้ในภาคสามก็มันจะกระโดดมาในตอนที่เราเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วครับผมจริงๆตอนภาคหนึ่งนี้ก็อ่าดูเดือดไม่เผ็ดจากเดอิทเลยครับ
อ่าใช่ครับ อ่า
แต่ตอนนี้เรามาเป็นแบบอ่าปิ๊งรักใสๆเรียบร้อยแล้วใช่
เป็นแฟนกันแล้วเพราะว่าในภาคสามเราเป็นแฟนกันแล้วครับแต่ว่าตอนภาคแรกก็จะ มีความแบบว่าเหมือนเราทำเป็นไม่ชอบเขาแต่จริงๆเราก็ตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวอะไร
ซึนเหรอคุณแม่
มันจะมีปมอะไรพิเศษไหมสำหรับคู่เราครับ
โอ้โห อยากจะบอกว่าผมอ่านแล้วผมอ่านผมอ่านนิยายมาแล้วผมดาวเลยอะเพราะว่าจริงๆแล้วภายใต้ความร่าเริงแบบเนี้ย underline ของตัวตัวผมตัวของนิกเองเนี่ยจะค่อนข้างลึกมากมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นต่างๆมีการโดนทำร้ายร่างกายด้วยมีการโดนข่มขืนจากพี่ชายต่างๆด้วยซึ่งใครอ่านนิยายมาก็จะพอรู้บ้างว่าในภาคหนึ่งที่นิกโดนแบบ
อ่า
กระทำมามันทำให้เกิดหน้ากากอะไรออกมาบ้างผมเลยว่าบทเนี่ยค่อนข้างจะยากด้วยเหมือนกัน
อืมเราโดนกระทำผู้ถูกกระทำเหรอคะเราเป็นผู้
เพราะไอ้นี่ก็กระทำมาแต่ตอนแรกเลยครับ
อ่ะ
<laughs> อ๋อ
อ่าห่วงอะห่วงห่วงห่วงแล้วก็เลย
หรือ จ้า
ห่วงส่วนส่วนตัวของของนีนะครับก็จะเป็นแบบ
จ้า
เอ่อมีความอดทนนิดนึงนะครับมีความอดทนแล้วก็อ่ารับฟังของตัวตัวนี้นะครับเพราะว่าเรารู้เบื้องลึกเบื้องหลังของนี้ครับว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงมีความอ่า หวง มากกว่า ที่เขาจะหวงเราอีกสักนิดหนึ่งครับผม
จ้า
ถ้าฝากแฟนๆได้ติดตาม
เอาเลย
love scene ในคู่เราว่าจะเป็นแบบไหน
อื ม
เอ็น ซี
เป็นขนาดไหน
อ่า จะขนาดไหนอะ
จะขนาดไหน
แล้วขนาดไหนอะที่อยากดูเหมือนกัน
อ่า
ต้องรอดูนะครับต้องรอติดตาม
ในบทอัปเดตเรายังเรายังไม่ได้อัปเดตแต่แต่ถ้าในแบบถ้าในนิยายคือมันก็ค่อนข้างจะ
ต้องรอติดตาม ประมาณหนึ่งครับผม
หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ
หนักหน่วงเหมือนกัน
ครับผมแต่อาจจะไม่เท่าใน teaser ที่ในห้องน้ำมันขนาดนั้น
อุ้ยอะไรตก
<laughs> เฮ้ยแอบ spoil ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค
อืม โอเค
เอ็งฝากงานฝากร้านฝากงานก่อนไหม
โอเคฝากฝากฝาก
อ่ะฝากร้านฝากงานครับ เอาดิ
เอาดิก็ฝากรักซินโดรมด้วยนะครับผม Love Syndrome นะครับรักซินโดรม
ฝากคุณดิฝากคุณ
อ่าฝากตาด้วยนะครับผมรับบทเป็นนีนะครับในรักโคตรโหดอย่างมึงสามครับผมครับ
ฝากนิกด้วยนะครับใน Love Syndrome รักโคตรอ่อนอย่างมึงสามนะครับฝากคู่นี้นิกด้วยนะครับ เย่สวัสดีครับ
ไม่
อ้าวต่อไปครับ
คู่ต่อไปครับ
อ่ะคู่เราครับ
แนะนำตัวชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับเอ่อผมฮาร์ทชินนายเดชาวลิกุลนะครับรับบทเป็นนันครับ
ครับผมนนท์นะครับรับบทเป็นแม็กครับ
บทของเราเป็นยังไงบ้างของแต่ละคน
ครับผมสำหรับเอ่อนี่ของเราเป็นคู่นันแม็กนะครับสำหรับตัวนันนะครับก็จะ คือจริงๆเป็นคนที่ ผมว่ามองว่านันเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนผู้ชายหลายๆคนที่เวลา อยากจะแสดงความรักออกไป จะ เน้นไปที่การกระทำมากกว่า เวลารู้สึกห่วงรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยจะเน้นออกไปเป็นทางแบบเป็น เป็นเหมือนคำสั่งไปเลย จะไม่ค่อยมาแบบมี moment sweet มากมายเลยทำให้แบบตัวแม็กเนี่ยรู้สึกว่านันเนี่ยเป็นคนไม่มีหัวใจ หรือว่าเป็นคนแบบโหดหรือว่าเป็นคนใจร้าย แล้วคราวนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบตรงไปตรงมาแพ้ใครก็ไม่เป็น แล้วก็ต้องการอะไรก็ก็อยากจะไปคว้ามาให้ได้ ซึ่งพอเขาต้องการในตัวแม็กเนี่ย เขาก็เลย ใช้แบบ วิธีที่ค่อนข้างจะแบบ straight forward นิดนึงในการแบบ เอามา
แสดงว่าถ้าเราต้องการเขามันก็ต้องมี เอ็น ซี สิ
โห
ผมคือไงคือไง
คือ สมมติสำหรับแฟนนิยายหลายๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ ที่อ่านตัวละครนันแม็กเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งอะครับ จะเห็นเลยว่าฉาก เอ็น ซี ในเล่มนั้นอ่ะค่อนข้างจะจะหนักมากๆ เรียกว่าหน้าเว้นหน้าเลยก็ได้ครับ
หน้าเป็นหน้าเลย
จริงๆครับแบบบทหนึ่งบทหนึ่งต้องมีสักหนึ่งฉาก
อ่าแสดงว่าคู่เราก็ไม่น้อยจากคู่อื่นเลย เอ็น ซี
น่าจะ ที่สุดของ <laughs> ในจักรวาลนี้แล้ว
จริงๆจริงๆในใน Love Syndrome เนี่ยครับเอ่อทั้งนักเขียนเองแล้วก็แฟนคลับนิยายเนี่ยจะจะรู้ว่านันแม็กเป็นคู่ที่เรื่อง
อืม
เรื่องเอ็นซี
ดูเดือด
ดูเดือด
ดูเดือดที่สุด
ที่สุด
ไม่ใช่ใสๆเหมือนหน้าเราเลย
ใช่ครับ เอ่อ
<laughs> ครับผม
ครับผมด้วยเออรับ
ครับผม
เออ
อ่ะฝากคู่เราหน่อย
อ่ะแฝกแฟนคลับให้ดู เอ็น ซี คู่เราอุ้ย
โอ้โหคือจริงๆเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะ collab กันครับหมายถึงว่ามันจะมันจะไปแบบ parallel กัน ในรักโคตรๆโหดอย่างมึงสามนะครับจะเป็นเรื่องของเดอิทที่ดำดำเนินไป แต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องของนันแม็กเนี่ยถ้าเกิดใครอ่านอ่านคู่มาจะรู้ว่าตัวละครคู่นี้ก็สร้างความสัมพันธ์อยู่ในช่วงซีซั่นนี้เลย
กำลังดำเนินอยู่เหมือนกันใช่
ครับแต่ในในตรงนี้อาจจะแบบไม่ได้เห็นนันแม็ก
เยอะสักเท่าไหร่
มากมายใช่เราจะเน้นมีอะไรกันหลังฉาก
อ้าว
มีอะไรกันหลังฉากอ่ะมีอะไรกันหลังฉาก
จะไม่มีใครแบบเห็นรู้หรือ
หลังมอนิเตอร์เหรอ
อ่าใช่ใช่เราอยู่เราจะอะไรกันอยู่หลังมอนิเตอร์นะครับ
รู้มาก ก็ต้องรอดูว่าจะมีภาคภาคแยกของรันกับแม็กต่อไปหรือเปล่า
ของเราหรือเปล่าใช่แต่ว่าฝากติดตามเราใน Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึงสามด้วยนะครับ
ครับผม
เราจะโผล่มา เป็นช่วงๆครับ
อ๋อก็แสดงว่าหนึ่งสองก็คือหนักมาแล้ว
ใช่เป็น
เอ็น ซี สามนี่คือเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่
เอ่อในใน
ใช่
ในสาม
เราเป็น
เรา
ใช่ใช่เป็นคู่
จริงๆคู่เราเนี่ยเริ่มเกิดที่ประมาณปลายสองจนถึงทั้งสามครับ
ครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ
พูดแหละพูดเราก่อนพูดเอาพูดเราก่อน
เดี๋ยวให้หมด อ๋อเหรอ
ไม่ใช่คู่เราเป็นมือปืนใช่ไหม
อ่ะ อ่ะเอาเอา
อันนี้คืออ่ะคู่กัน
อ่ะพี่เอ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่านักแสดงใหม่ครับผม
อันนี้พี่เอคือครั้งแรกเลยไหมครับผม
สำหรับซีรีส์วายใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ที่เต็มตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกครับ
พี่เอพูดดังนิดนึงนะครับ
ครับครับ
คือแบบเต็มตัว ถอดก็ได้ถอดก็ได้
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับต้องมาพูด
โอ้โหอันนี้ผม บอกบอกเลยว่า คือแสดงมาสามร้อยกว่าเรื่องแล้วฮะตั้งแต่สี่ขวบแต่ว่าพอพอทราบว่าเป็นซีรีส์ที่มี เอฟ ซี มีกลุ่มแฟนคลับนะแล้วมียอดวิวสูงมาก มันก็มีความกดดันนิดหน่อยเพราะว่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มที่เขาดูอ่ะที่เขาเขาติดตามมานวนิยายครับ เขาจะมีภาพของเขาอยู่ใช่ไหมฮะ ตรงนี้มันก็เป็นภาระอย่างใหญ่หลวงที่เราจะต้องทำให้ตัวละครมีชีวิตออกมา แล้วพอเรามาเจอกับธีมธีมที่เป็นแบบมันใหม่มากสำหรับซีรีส์วายนะฮะใช่ไหมครับ ซีรีส์วายเนี่ยมันมันจะไม่มีอ่าสไตล์นี้มาก่อน จะเป็นแบบรักกุ๊กกิ๊กใสๆเบาๆนี่คือคือมันมีความเท่อยู่
อันนี้คือต่างวัยไปเลย
ไอ้เรื่องมาเฟียเนี่ยผมแสดงมาเยอะแล้วฮะคุมซ่อง <laughs> อะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็เป็นการพลิกพลิกบทครับแล้วก็มาเจอน้องเป็นเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ซึ่งวัยห่างกันอันนี้เป็นคู่ที่วัยห่างกันใช่ไหม
จริงๆพอมาคู่พอมาคู่กันมันต้องละลายพฤติกรรมยังไงบ้างสำหรับเรากับพี่เขา
อายุเท่าไหร่
ผมอ่ะผมคุ้นชินกับเออคุ้นชินกับพี่เอเพราะว่าเราติดตามผลงานพี่เอมานะครับมาเรื่อยๆเลย
ครับ
คราวนี้เนี่ยแต่พอมาเจอจริงๆเนี่ยพอพี่เอเป็นมาเฟีย ผมนึกภาพได้นะในจินตนาการของผมอะผมนึกภาพออกว่าอ๋อพี่เอพศินเป็นมาเฟียนะครับก็เลยรู้สึกพอคุยก็แบบว่าซึ่งคิดกันเลยเนาะครับครับครับผม
นี่เขา character ของเขาจะเป็นอ่าคล้ายๆมือขวาของมาเฟีย
ใช่ครับ
ครับผม
มือขวาเนี่ยครับ
มือขวามือซ้ายด้วยหรือเปล่า
ครับผม จริงๆเนี่ยตัวของผมเนี่ยครับตัวคิมมันก็บุคลิกแบบเป็นหนุ่มหน้าหวานหน้าสวย
ครับ อ่า
ครับดูเรียบๆไม่มีอะไรแต่แบบว่ามันจะแอบซ่อนความเรียกว่าความร้ายกาจอยู่ในตัวของมันนะครับผมไม่งั้นมันจะอยู่กับมาเฟียไม่ได้นะครับ
จริงๆในเรื่องคือคู่กันใช่ไหมครับ
ครับผม
มัน มันมีฉาก เอ็น ซี มาคู่เราอ่ะ love scene อ่ะ
แม้ผมผมก็รอดูอยู่
จากอ่านบทแล้วมันมีมาพี่เอ
อ่าอ่านอ่านเรื่องย่อจริงๆแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ที่ที่เป็นเป็น Y หรือ แอล จี บี ที เนี่ย ถ้าสมมุติมีอ่ะผมว่าด้วยด้วยความเป็นเป็นเอ่อ Channel ทรีอะครับ มันมันต้องออกมาอย่างอย่างอย่างเหมาะสมและสวยงามอยู่แหละ ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยห่วงครับแล้วพี่ต้อด้วย
จริงๆเก่งเก่งกันทั้งคู่ไหม
เกรงผมเนี่ยเกรง
ทำไมถึงเก่งอ่ะ
ฮะ เพราะสูงไง
ไม่ใช่
<laughs> ผมเขย่งตลอดเวลาเนี่ย
ทำไมเราถึงเก่ง
ก็จริงๆผมเกรงทุกเรื่องนะคือผมบอกเลยว่านักแสดงแสดงมาเยอะแค่ไหนก็ตามต่อให้เป็นพันเรื่องก็ตามเนี่ยเวลาเรามามาเจอกันกองใหม่เราเจอทีมใหม่ฮะอ่าทีมงานใหม่นักแสดงใหม่มันก็คือการนับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือเริ่มต้นด้วยกันกับเรื่องนี้ ก็เป็นทีมเดียวกันฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นทีมเวิร์กที่แบบ มีความเชื่อในในในบทแล้วก็ในเรื่องของความรักของของมนุษยชาตินะเราตัดเรื่องของ ของอ่าเพศสภาพไป ครับ แอล จี บี ที คือกลุ่มที่แบบ เฮ้ยมันมีเยอะมากเราต้องเราต้องเชื่อเลยเราต้องเราต้องรู้ก่อนว่า ครึ่งโลกอ่ะใช่ไหมครับ นี่เป็นกลุ่มที่เป็นเรื่องราวที่พูดถึงความรักของของมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่ยากนะ ในในการในการที่เราจะเชื่อแล้วก็ตีความออกมา
ใช่ครับ
ให้ฝากคู่เราครับผม
ให้น้องฝากดีกว่า
ครับผมยังไงก็คู่เราเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่ฉีกนะพี่เอครับจะเป็นความรักที่แบบแต่ผมมองว่าสวยงามนะเอาจริงๆอ๋อเป็นความรักที่ดูสวยงามดูมีความ ดุเดือดซ่อนอยู่นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์วายแนวนี้บอกว่าน่าจะแซ่บนะครับ
ครับครับ ผมผมกับกับน้องเนี่ยชื่ออะไรนะฮะ
ปาร์คครับผม
ปาร์คในในเรื่องชื่ออะไร
ในเรื่องชื่อคิมครับผม
ในเรื่องชื่อคิมฮะ
ครับ
ก็ฝาก character ของกมลนะฮะมาเฟียกมลคือคิมด้วยเพราะว่า เราจะพยายามรับผิดชอบใน character นี้ให้ให้ใกล้เคียงกับจินตนาการของคุณมากที่สุดแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยว่าโอ้โหรับรองครับ คุ้มค่าครับผม
ขอบคุณครับ
ฝากกำลังกับคิมมาด้วยนะครับ
อ่า มือ ท้ายค่ะ มืออ่ามือปืนขึ้นค่ะ
สวัสดีครับผม
อ้าวก่อนก่อนเลยก่อนเลย
คนนี้ก่อนดีคนนี้
ผมลิสกีครับรัชชานนท์วงศ์โกมลเล่นเป็นบอลครับชอบอิด เหมือนกับ
สวัสดีครับณรงค์เดชกุลเกียรติชัยครับริวครับผมรับบทเป็นพีครับ
เอาฝั่ง
ก็
ของเราก่อนบทเราเป็นยังไง
ความจริงเราเป็นทีมชอบอิดเหมือนกันครับแต่ว่าเราแสดงออกทางความรัก คนละขั้วกันอย่างของผมจะเป็น feel พระรองสายเกาครับจะเป็นรู้สึกว่า แค่ได้เป็นเพื่อนยังดีกว่าไม่ได้มีเขาอยู่ในชีวิต ก็จะเป็น feel อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็มีอะไรก็คอยนึกถึงเป็นห่วงอิดเสมอไปหา take care อะไรเงี้ยครับจนบางทีเดย์ก็จะหึง
ไม่มีคำจำกัดสถานะใช่ไหมครับ
friend zone ครับ
Friend zone
รู้จักไหมครับ เอฟ ดับเบิลยู ดี
ไม่รู้จักเลยครับ
โอ้ยยังไม่ได้ถามอ่ะน้องอ่ะ
ส่วนพี ส่วนพีนะครับก็ เหมือนรับบทเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าผิดหวัง จากความรักครับจากอ่าอิดนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นปมในใจ แล้วก็แสดงออกมาในแบบทางแง่ลบคือแบบมีความริษยาหึงหวงถึงขั้นแบบว่าเอ้ยรับไม่ได้นะแบบที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือตามเอาปืนไปยิงเขา
ก็คือยิงแม่งเลยอย่างนี้เหรอในเรื่องอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับแต่หน้าเราดู look nerd มากเลยนะแต่ว่าดูในภาพนิ่งก็คือเราดู
อ่า <laughs> จะคือค่อนข้างขัดกับ character ตัวจริงนิดนึงครับแต่ว่าก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
โดดกันเยอะเลยมะโดดกันเยอะเลยมะ
ก็ถ้าถามว่าโดดเยอะไหมคือถ้าเวลาผมโมโหนี่ก็ถ้าสุดๆจริงๆก็
ก็ยิงแม่งเลยเหมือนกันเหรอลูก
อาจจะไม่ถึงขั้นไปยิงครับแต่ก็หน้าอาจจะประมาณนี้ได้เหมือนกันครับผม
อ๋อเหรอไม่ถึงเหรอลูก
แล้วก็พีเนี่ยครับเป็นคนที่แบบว่า จะพูดยังไงดีแบบ เนื่องจากผิดหวังมาแล้วเนี่ยแบบเก็บกดมาเนี่ยในเรื่องก็คือเหมือนจะแบบจากในบทนะครับก็จะเหมือนแบบประมาณแบบว่าคอยแอบตามแบบว่าคอยดูคอยแบบสอดส่องตลอดเวลาครับเหมือนแบบหลังจากที่เขาความจำเสื่อมไปแล้วเนี่ยแบบเอ้ยเรารู้ข่าวแล้วนะแล้วเรากลับมาแล้วเราก็แบบแบบเอ้ย ไม่ได้ กูต้องจัดการมันให้ได้อะไรประมาณ
แสดงว่าถ้าใครดูเกลียดเราแน่นอน
ก็
จริงก็แน่นอนนั่นแหละพี่ว่าถ้าเรามาขนาดเนี้ย
<laughs> ก็อาจจะเกลียดอย่างเงี้ย
กูไม่ได้มึงก็ไม่ได้ใช่ปะกูไม่ได้
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ครับแล้วในบทเนี่ยเราสองคนก็ไม่มีคู่ด้วย
อ่า
ใช่ครับก็คือเหมือนแบบลุยเดี่ยวอย่างเดียวเลยอันนี้แอบชอบอันนี้แอบแค้น
ใช่
ก็คือจะแย่งให้ได้ นี่ไม่อยากให้เขารักกันอันนี้ก็คืออยากจะแย่งเขามา
ก็
ผมก็ไม่อยากแย่งครับแต่ว่ายินดีที่เขารักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ลึกๆแล้วอาจจะซ่อนความแบบดีดี ถ้ามีโอกาสแบบเดย์ก็คงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะให้ฝากแต่ละคนบทแต่ละคน
ก็ยังไงก็ฝากเรื่องฝากบอลด้วยนะครับแล้วก็ฝาก character ของนักแสดงทุกคนนะครับก็ทุกคนตั้งใจทำการบ้านแล้วก็ฝากเรื่อง Love Syndrome สาม ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ก็ฝากตัวละครชื่อพีด้วยนะครับแล้วก็บางคนหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบเดย์ชอบอิดกันครับแต่ถ้าใครเกลียดเดย์เกลียดอิดเนี่ยก็ให้ติดตามพีกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวพีจะทำลายเดย์กับอิดให้ดูครับ
อืมยิงแม่งเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ